นี่จะเป็นดอกบานชื่นตัวผู้เนาะเขาบอกว่าเป็นเป็นตัวผู้เนาะคือตัวที่เราไปดูตอนนั้นมันจะเป็นตัวเมีย แต่ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะเดี๋ยวเราดูนะคะ นี่เนาะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพามาสวนดอกไม้อีกเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าจะไม่ใช่สวนก็คือทำสวนดอกดาวกระจายเนาะแต่ว่าจะจะเป็นสวนดอกดอกบานชื่นหรือเปล่าไม่รู้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะนี่จะเข้าไปดูข้างในเนาะเพื่อนเนาะอืมอ่ะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเนาะเพื่อนๆเนาะว่ามันเป็นโรงเลยเนาะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะอุ้ย
อันเลย บ่ได้บ่ได้กำหนด
เราก็จะเข้าไปข้างในนะคะ
สวมจนขี้ฝุ่นที่คอยดูดไว้อันเบิด
ข้างในก็จะมีสเปรย์สเปรย์ล้างมือเนาะแล้วก็จะเข้าไปข้างใน
อืมดอกใหญ่มันจะเป็นสั้น
อืม
โอ้
บริษัทเขาจะบ่มักเขาจะมักใส่น้อยๆจังซี่
เอา
เพราะว่าคันมันติดมันก็ติดหลาย
อืม
อันใหญ่บ่จำเป็น นี่คือจังซี่คันมันขึ้นพร้อมกันครับมันงามมันจะติดนี่ นี่ดอกนี่มันซื่อนี่ เต็มพิกัดของมัน
อ๋อสองร้อยเมตร
อืม
ครับ
เม็ดเม็ดละอันนี้คืองามเด้อสัตว์ตัวนี้ตัวนี้นี่คือพอดีงามมันบ่บานบ่นี่
ว่ามันอุญูได้นี่พวกนี่นี่มันจากสั่นนี่
ฮะ เอา
อันเหลืองๆมันบ่สูง
แม่นจะบ่
อืมหัวบ่ตั้งก็บ่ได้
เอา
ต้องให้ตรงเพ่ๆๆขึ้นมันจังเป็นเม็ดหลาย
โอ้
แล้วปัญหาหม่องมันกูดนี่ถามว่ามันเป็นกูสวนบ่เป็นจังซี่แหละแต่เป็นน้ำพันมันถูหน้ากันว่า
บ่
ก็ได้อยู่อ๋อเฮงสิได้คือสำบายได้ครับ
โลเท่าไหร่วะตัวนี้นะ
โลเจ็ดพันหา
โลเม็ดโลเจ็ดพันห้าโอ้
ก็สิได้ทำไดปีแรก
นี่ขายให้ญี่ปุ่นหรือว่าขายให้
ส่งญี่ปุ่นบริษัทหลัก
โอ้ส่งญี่ปุ่น
แม่นเบิดแล้วบ่นี่
อันอันอันนี้คือดอกดอกผู้หรือดอกดอกตัวเมีย
ตัวแม่ครับตัวนี้ตัวแม่
โอ้อันนี้ดอกตัวแม่ โอ้ยังมีดอกตัวแม่ตัวผู้อีก
เพราะว่าเพื่อนนี่จะขึ้นมาคืออันเหลืองๆคือรอฝุ่นสมอย่างเดียวถ้าผสมผมจะบ่ติดเม็ดเลย
โอ
โอ้อันอันเหลืองอันนี้
้
เอออันเหลืองๆคือเม็ดคือปลายเม็ดมัน มันจะมีสองมันจะมีสองหนวดจังซี่ทั้งใต้สิเป็นเม็ดมันนี่ขณะนี้โลนคือเม็ดใหญ่แล้วทั้งใต้ฮะอันดำๆที่มันโลนแล้วนี้มันจะเหลือดำๆนี่เป็นกันเป็นกันนี่
อืม โอ้
นี่นี่เป็นกันจังซี่นี่นี่คือที่มันโลนจะเบิดแล้วติดแทบจะเบิดแล้วนี่
บานซื่นบ่ติอันนี้
เออดอกบานซื่นตัดเลย
โอ
อ๋อ
เอามายีก็เลยแห้ง
้
อ่า
นี่แหละเม็ดมันก็อยู่เทิงอันนี้เลยอันเหลืองๆที่เราเห็นน่ะคือหนวดมันขึ้นมาจากเม็ดมันนี่นี่ขึ้นมาจากหนีมันแห้งแล้ว
อืม ค่ะ
อันเหลืองๆที่เราเดียวเห็นนี่
อืม
ก็คือหน่อยคือลายกะคันมันตรงคันหน้าป้ายถือมันก็นิดเดียว
อืม
ก็ติดเม็ด ญี่ปุ่นลิขสิทธิ์มันมันก็พับใส่ถุงมาเนี่ยแต่ถุงขายถุงละสามสิบห้าบาทนับเม็ดเบิ้งเลย
มันก็เอาไปขาย
ดอกไม้ฤดูหนาวครับ มันเป็นตียี่ห้อของเขาเ
อ๋อ เนาะ
โอ
ขาผลิตผลิต้เขามีหน้าที่ผลิตส่งเขา
อืม ผลิตผลิต
เขาไปเขาก็ปั๊มเป็นยี่ห้อของเขาไปส่งทั่วโลก
โอ
โอ้
เพ้ราะว่าพี่กายเคยถามเยอรมัน เยอรมันมากับกับแฟนเรามาเลาะเบิ่งดาวกระจายเลยถามว่า อยู่ทางหุ่นมีบ่มีอยู่ในสวนยอมแล้วเอาก็รู้เลยว่าลิขสิทธิ์มันอยู่ญี่ปุ่นอย่างเดียว
อืม อืม
บริษัทใหญ่มัน เพราะว่ามันบริษัทมันอยู่ซีรีส์อยู่อินเดีย อยู่อินโด
โอ
ผลิตอ้อกมาอยู่เดี๋ยวนี้ฮะมันก็แข่งแข่งขันกัน
อืม
กับอันของบักเขือเครือเฮาเฮ็ดช่วงกลางมุ้งนะ
อ๋อ ค่ะ
อันเดียวกัน แต่ว่าบริษัทแม่มันอยู่ญี่ปุ่น
โอ้
บริษัทเครือข่ายในประเทศไทยตั้งอยู่นนทบุรี
ค่ะ
วันนี้ก็เปิดสาขามา เขตเฮาก็อยู่สกล
อืม
ผู้จัดการใหญ่เฮาอยู่ดงหมอกไฟผู้จัดการเขตสกล
อ๋อ
ดงหมอกไฟมุก ดงหมอกไฟมุกดาหาร
ค่ะ
นครพนม แถวนี้ครับ
อืม
บานซื้อมันก็มีหลายหลายสายพันธุ์ อาการก็มีสายพันธุ์หูหนู คือดอกที่เขาปลูกนี่ ต้นพอมันจะเป็นสีบานเย็น
อ๋อปสีบานเย็นดอกสีบานเย็นเนาะ
ดอกคือดอกจานนี่อืมสีบานเย็นต้นพอมันนะ
โอ
เออแต่แต่
้
สมเอาสีของพอมันกับสั้นของพอมันความสูงจะได้สูงไง
แต่สงสัยว่าเป็นหยังมันคือบ่มีกีบนะคะ มันคือบ่มีกีบ <chuckles>
อันนี้ต้นแม่เอาบ่รู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดมาจั่งใดเพราะว่าข้ามันไม่กีบมันก็ยากในการผสม
เออ
ก็เลยต้องให้มันมีขึ้นมาแต่รอผสมอย่างเดียว
อ๋อ
ให้มันรอฝุ่นรอเกสรของตัวผู้อย่างเดียว
อืม
เพราะว่าต้องผสมเอาสีกีบกับกับพอมัน
โอ้ ไอ้นี่คือดอกตัวแม่เนาะ ยังมีดอกตัวผู้อีกเนาะ
อืม ครับ ตัวผู้น่ะจะงามเพราะว่าจะหาหกสั้นกีบดอกดอกข้าว
โอ้ แม่นบ่ ไอ้ดอกตัวผู้นี่เข้าไปเบิ่งได้อยู่บ่
ได้แต่ว่ามันจากวายแล้วจะเข้าไปโลดมันมีมันจากสีมันจากตายแล้วมันบ่งามแล้ว
เหรอแต่ แต่คือแต่ อ๋อ คืออยากถ่ายให้เบิ่งทั้งทั้งดอกผู้ดอกเมียเนาะโอ้
อืม คันมาช่วงอัน มันกำลังวังห่างเดือนวังหันนะกำลังบูมเต็มสนามแล้วว่าก็ปานปูพรมไว้ตัวนะฮะ
ตัวนั้นแหล้วมันคักเนาะ
อืมงามเนาะ
บาดนี้มันผสมกันแล้ว สีมันจะมาได้ตัวต้นพอ
อา
กีบดอกจะได้ต้นพอ
อ้าว
มันจะมาได้ความสูงของต้นแม่มันนี่
โอ้
โอ
เอาความสูงของแม่มันนี่
อืม้
พอมันจะบ่มีเม็ดนะมีแต่ดอกให้เอาฝุ่นอย่างเดียวแห้งแล้วบ่หาเม็ดก็บ่มี
โอ้
มีแต่กีบดอกอย่างเดียว
อืม
เอา
พอมันนะ
โอ
คือคือได้มาปลูกกัน้มันเป็นหยัง
เฮ็ดคนเดียว <chuckles>
คนเดียวนี่ ผมผันโมเมนต์เหี่ยวเขียว
เป็นโรค
เป็นโรคในของมัน
เป็นโรค
โอ้
ขั้นเริ่มยาตั้งแต่เริ่มต้นที่แรกจะอยู่อยู่ อันนี้ออกโตซ่า
อืมอืม
ใส่ยาซ่าโพด
อืม
เปลี่ยนยาเร็วโพด
อ๋อ มันต้อง มันต้องใส่ยานำ
เพราะว่าใส่ยามาน้ำน้ำลงพื้นปุ๊
โอ้ ใส่ยาลงไปเนาะ
แล้วยายมาน้ำน้ำระบบน้ำหยดให้ยาระบบน้ำหยด
อื ม
ปุ๋ยก็ให้ระบบน้ำหยด
โอ
มี
้
อืม
สายน้ำมาสองเส้นแลนอยู่ในนี้
พูดอ่ะ
อืมไปเบิ่งตัวผู้เนาะซั้น
น้ำมาน้ำทอน ครับมันอยากว่ายตัวบัว
<chuckles> อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็มีไม้เรื่อยเอาเบื่อนี่ก็เอาอันใหม่มาลองไหมแล้วก็จะลองอันใหม่ไปเทคดอก
อ๋อ ไอ้นี่นี่ขาย หมายความว่าเขาต้องขายเม็ดเนาะ
เขาต้องขายเม็ดเขาขายเม็ด
โอ้ เขาขาย
ดอกใหญ่และมีโลละห้าร้อยอีกเบอร์หนึ่งใหญ่ก็ดอกตัวนี้อีก
โอ้ เออ แม่นนี่
<laughs> ดาวกระจายคือกันนี่
โอ้
พอบมอคือกันนี่เออค่าสีคล้ายๆกันนี่ตัวนั้นจะใหญ่กว่าอีก
บ่ โอ้ คัก ๆ สองมุงเลย
เออเพราะว่าบริษัทเออเป็นเซตเซตหนึ่งกับพันพันสองพอลงสามเซตมันสี่พันสอง
ลงทุนหลายปานใดบัดสรุปแล้วนี่ตัวนี้
ทุนของหัวหน้าถามเขาแซนเราบอกหัวหน้ายัง
บ่
คือกันก็มาเขือเครือม่อนถ้าก็เฮ็ดกับคือลุงเหนียวแหละ ทุนกับเขาโจกออกให้โจกออกให้เลย
อืม
ย่ำลกหยาบ่ทันมันมันท้าทายก็เลยต้องปลูก
เก็บ
เมียนเมียนโอ้ยแต่
เพราะว่าถ้าปลูกมะเขือคนว่าข่อยโอเคแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงกันมันบ่ค่อยมีให้เห็นเนาะแถวนี้เนาะ
มะเขือก็ว่าข่อยพาแล้วข่อยโอเคแล้วมึงสิมาท้าไดกูได้เงินคือเก่าข่อยบ่เลยมา
สวนนี้
กูเล่นตัวไม้เอาที่ใจกูมา
เดี๋ยวตอนนี้เราจะพามาดูเอ่อดอก หรือตัวผู้ไม่รู้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเนาะเพื่อนเนาะ ดอกมันดอกมันแก่มาแล้วนะเพื่อนเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งทางนู้นเนาะทางนู้นมันยังไม่แก่เนาะแต่ว่าฝั่งนี้มันมันมันเริ่มแก่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะเพื่อนดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งทางนู้นเนาะเพื่อนเนาะว่าทางนี้มันแก่แล้วเนาะ ที่แก่แล้วเนาะ ดู ตัวผู้นะเพื่อนเนาะนี่แต่ค่ะ นี่เขาเรียกว่าดอกบานชื่นเนาะนี่ดู มันยัง ดอกตัวผู้ เพื่อน นี่จะเป็นดอกบานชื่นตัวผู้เนาะเขาบอกว่าเป็นเป็นตัวผู้เนาะคือตัวที่เราไปดูตอนนั้นมันจะเป็นตัวเมียแต่ตัวนี้เป็นตัวผู้เนาะเดี๋ยวเราดูนะคะ นี่เนาะ มันก็จะแบบอย่างนี้เนาะ เยอะมากเลยเพื่อน เยอะมากเลย เขาจะปลูกเอาเมล็ดมันค่ะเพื่อนแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้มันจะเป็นตัวผู้เนาะตัวผู้แต่ที่เราพาไปดูตอนมันจะเป็นตัวเมีย ว่านี่เนาะ มันเยอะมากเลยเนาะ ค่ะนี่เนาะ ดอกบานชื่น
ลองดู
ว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
ว้ายว้ายยองยังไม่ได้ตัดผมถ่าไปปีนี้
อันนี้นะบ่ได้ลงอย่างลงช่อง YouTube เลยเด้ออันนี้เด้อว่า
จะไปเจอนี่แหละ
แต่ว่าคือพูดถึงว่ามันบ่เคยเห็นแบบนี้นะเอาเอาลีนะมันบ่เคยเห็นแบบว่า
ไปเห็นแล้วดึงมา
อีสานนะไม่เคยเห็นที่เขามาเฮ็ดแบบนี้นะส่วนมากจะเห็นอยู่ภาคเหนือเนาะ
ไอ้
สิปลูก
คนที่เขาทำหลักนะเขาเห็นก่อนเฮาคือโซนนครพนม
อ๋อเออเอามาปลูกเลยอยากเห็นเพราะว่าคือปกติเราสิเห็นทางอื่นเดี๋ยวเขาปลูกเนาะเขาเขาบ่เคยเห็น
แมน
อ่า
ดอกมันใหญ่อีหลีดอกนี้มึง
อ่าสุดยอดอะไร
มาดู
ไง